สวัสดีค่ะทรายค่ะ มาพบกับคลิป How to แต่งหน้ากันนะคะสำหรับคลิปนี้ สปอนเซอร์ by BSC ค่ะ ซึ่งทาง BSC เนี่ยได้ชวนทรายมา create look การแต่งหน้าที่ดูมีออร่านะคะ ด้วย palette นี้ค่ะ palette BSC Color Symphony นะคะ นี่คือลุคที่แต่งออกมาเรียบร้อยแล้ว อ่าออร่าไหม <laughs> ก็จะได้ create ลุคนี้โดยผนวกเข้ากับเทรนด์ Fall สองพันสิบสาม นะคะ ที่เขาจะเน้นการแต่งตาแบบ Smoky Eye รับประกันว่าปลายปีนี้ Smoky มาแรงแน่ แต่เป็น Smoky Eye แบบง่ายๆที่ดูไม่ได้เยอะเกินไปเนาะเนี่ยลุคนี้สามารถแต่งออกไปข้างนอกได้ในตอนกลางวันนะคะ ไม่ได้ดูเวอร์แต่อย่างใดค่ะ แต่ทำให้เราเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นมาได้นะคะ ซึ่งขั้นตอนก็ไม่ยากหรอกค่ะ เชื่อว่าทุกคนทำได้ไปชมกันเลยค่ะ ก่อนทำการแต่งหน้านะคะ ก็ต้องมาบำรุงผิวกันก่อน โดยในคลิปนี้นะคะ ทาง BSC เนี่ยได้ส่งสกินแคร์ตัวที่โด่งดังที่สุดมาให้ทรายทดลองด้วย ก็คือ BSC Expert White Whitening Vit-C Concentrate ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มวิตามินซีบริสุทธิ์ที่ดังมากของ BSC ค่ะ เขาบอกว่าใช้แล้วจะเสมือนผิวมีออร่า ถ้าเราใช้ภายใน สิบสี่ วันสามารถสังเกตผลได้เลยนะคะ มาดูเนื้อเซรั่มกันค่ะ ลักษณะเนื้อเซรั่มนะคะ จะขาวขุ่นแบบนี้แล้วก็มีความเข้มข้นพอประมาณเลย วิธีการลงนะคะก็จะลูบจากตรงกลางออกข้างนอก ลูบไปตามแนวโพรงขนนะคะ จะทำให้ไม่เกิดการอุดตัน วิตามินซีนะคะ เราก็รู้ประโยชน์กันอยู่แล้วเนาะว่ามีประโยชน์มากมายจริงๆนอกจากเขาจะช่วยเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระแล้วนะคะ วิตามินซีเนี่ยยังช่วยปกป้องผิวลดการเบิร์นจากแสงแดด ช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ ที่สำคัญเขายังไปช่วยกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนด้วยนะ ผิวเราเนี่ยสร้างคอลลาเจนเองได้ค่ะ แต่วิตามินซีก็เป็นตัวการหนึ่งสำคัญที่ไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างได้มากขึ้นค่ะ เมื่อบำรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างจริงๆทรายผิวแห้งเนี่ย ถ้าใช้ครีมหรือว่าเซรั่มอะไรที่มีส่วนผสมของวิตามินซีก็ควรจะทามอยเจอไรเซอร์หนักนิดนึงเพื่อปรับสมดุลผิวมันจะทำให้ผิวเราไม่แห้งนะคะ ตัวต่อมาที่ห้ามลืมเลยโดยเด็ดขาดนะคะ ทาทุกต้องทาทุกวันนะคะ ของทรายก็คือกันแดดนั่นเองค่ะ โดยในคลิปนี้ก็จะใช้เป็น BSC Expert White Sun Protection เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ตัวนี้เป็น Chemical Sunscreen นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัววอกไม่ต้องกลัวลอยนะคะทรายมีรีวิวไว้แล้วในบล็อกใคร เคยอ่านก็ จะทราบว่าตัวนี้จุดเด่นของเขาคือเนื้อดีมากที่ทรายบอกมันซึมไวมากนะคะ ปริมาณการใช้ทาหน้าของทรายจะใช้อยู่ที่ประมาณนี้นะคะ ถ้าเราทากันแดดไม่ถึงปริมาณเนี่ย มันจะทำให้ประสิทธิภาพได้ตามค่า เอส พี เอฟ ข้างหลอดเนี่ยไม่ครบถ้วนนะคะ ทาน้อยไปก็ กันรังสี ยู วี ได้ไม่ครบ เพราะฉะนั้นห้ามกลัวเปลืองค่ะ โบกลงไป เห็นปะ ทาเยอะขนาดนี้ มันไม่วอก มันไม่ลอยแล้วมันก็ซึมผิวหมดแล้ว ซึมไวเวอร์จริงๆตัวนี้ ขั้นตอนแรกของการลง base makeup นะคะ เราจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็น BSC Bio Perfect Liquid Foundation นะคะ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับผิวธรรมดาถึงผิวแห้งค่ะ เป็นรองพื้นเนื้อ liquid ที่มีส่วนผสมของวิตามิน อี แล้วก็เซรามายนะคะ ก็คือช่วยบำรุงผิวไปด้วยในตัว เบอร์สีที่ทรายใช้จะเป็นเบอร์ ซี หนึ่ง ค่ะ นี่จะเป็นหัวปั๊มแบบนี้ เออทรายชอบหัวปั๊มอย่างเงี้ย มัน ไม่ต้องควักจากกระปุกมือก็ไม่เลอะด้วย แต่ก็มือหลังมือเลอะอยู่ดี <laughs> เวลาลงนะคะ อันนี้แล้วแต่คนถนัดสามารถเลือกใช้มือเกลี่ยหรือว่าใช้แปรงเกลี่ยหรือไม่ก็ใช้ฟองน้ำอย่างทรายก็ได้นะคะ ก็ถ้าใช้ฟองน้ำทรายก็จะเอามือเนี่ย ลงแบบนี้ไปก่อน เวลาทาเวลาทำทำอะไรทุกอย่างกับหน้านะคะ ให้ทำจากตรงกลางออกข้างนอก อย่าลูบอย่าวนไปวนมานะคะ นอกจากจะทำให้เป็นคราบแล้วเนี่ย ยังทำให้เกิดการอุดตันด้วยนะ เสร็จแล้วก็ใช้ฟองน้ำ ค่อยๆแถบลงไปอย่างเงี้ยค่ะ ลงไปเรียบร้อยครึ่งหน้านะคะ จะเห็นว่าเขาจะช่วยทำให้สีผิวเนี่ยเราดูสม่ำเสมอขึ้น แต่ว่าให้ลุคที่ดูบางเบาแล้วก็ปกปิดปานกลางค่ะ หลังจากลงรองพื้นแล้วนะคะ ในส่วนที่เราต้องการปกปิดเนี่ย สามารถลงคอนซีลเลอร์เพิ่มได้นะคะ โดยใช้เป็นตัว BSC Bio Perfect Cover Up Concealer นะคะ สีที่ชายใช้ก็เบอร์เดียวกับรองพื้นค่ะ เบอร์ ซี หนึ่ง หัวแปรงแบบนี้ปึ๊บ โดยก็จะแตะเข้าไปในจุดที่เราต้องการปกปิดเพิ่ม แล้วก็ใช้นิ้วนะคะ ค่อยๆทัชลงไป จากนั้นจะทำการลงแป้งฝุ่นนะคะ บี เอส ซี Bio Perfect Gold Caviar Loose Powder ค่ะ ซึ่งเป็นแป้งฝุ่นตลับอย่างนี้มีพับเข้ามาให้ด้านในนะคะ แป้งฝุ่นตัวนี้นะคะ เขาบอกว่ามีส่วนผสมของคาเวียร์แล้วก็มีส่วนผสมของ Bright Gold Shimmer นะคะ คือมีตัว Shimmer สีทองทำให้แบบลุคผิวที่ได้นะคะ จะดูไม่ matte มาก แล้วก็ให้ความชุ่มชื่นกับผิวด้วย สำหรับทรายทรายไม่ค่อยชอบใช้พับทรายจะเคาะใส่ฝาแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ จะใช้แปรง แล้วก็ใช้ปัดบนหน้าเบาๆ ซึ่งจะใช้แค่นิดเดียว ใส่จะลงตรงกรอบหน้านะคะ เพราะว่าส่วนเนี้ยเป็นส่วนที่เราเหงื่อออกแล้วเราจะรู้สึกว่าแบบมันเหนอะหนะเวลาผมมาโดนใช่ไหม แล้วก็เอาแป้งฝุ่นทัชเก็บตรงนี้ แล้วก็บริเวณที่โซน ส่วนบริเวณนี้นะคะ ปล่อยปละละเลยได้เลย ไม่ต้องการลงแป้งนะคะ อยากให้ตรงนี้ดูเป็นผิวมากกว่าค่ะ ก่อนจะไปแต่งตานะคะ ก็ต้องขอมีคิ้วกันก่อน ซึ่งทรายเนี่ยมีผมสีแดง ทรายก็จะใช้การประยุกต์นะคะ นำอายแชโดว์ที่เป็นสีน้ำตาลแดงเข้ากับสีผมเนี่ยมาเขียนคิ้วแทนโดยไม่ต้องไปหาที่เขียนคิ้ว เพราะที่เขียนคิ้วที่แบบแดงพอกับสีผมทรายหายากมาก คิ้วนะคะ ไม่ต้องวาดให้โก่งมากนัก แล้วก็ลุคนี้ทรายจะไม่ให้คิ้วเนียบมากนักนะคะสำหรับการแต่งหน้าวันนี้นะคะ จะใช้เป็น palette ของ บี เอส ซี ที่ชื่อว่า Color Symphony นะคะ มีครบถ้วนในหนึ่งตลับเลย เมื่อเราเปิดมานะคะ แถวบนก็จะเจอเป็นมาสคาร่านะคะ ด้านแถวนี้นะคะ สี่ช่องก็คือ อายแชโดว์ สองช่องนี้ก็คือ บลัช นะคะ มีที่ฟองน้ำทาตา แล้วก็มีแปรงปัดแก้มมาให้ด้วย เปิดมาแถวล่างนะคะ ก็จะมีลิปสติกนะคะ หก เฉด แล้วก็มีลิปกลอส สอง เฉด พร้อมแปรงค่ะสำหรับลุคนี้นะคะ ก็ตามเทรนด์ Fall สองพันสิบสาม เลยนะคะ ก็คือ Smoky Eye แต่เราจะ Smoke เล็กๆ เอาแบบว่าเดินถนนกลางวันได้ด้วยนะคะ สีแรกที่ใช้ที่ใช้ใช้นะคะ ก็คือสีน้ำเงินสีนี้ค่ะ ทาลงไปบนแนวชั้นตาจากนั้นนะคะ ใช้สีเงิน ทาเบลนขึ้นไปเหนือแนวชั้นตาค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ใช้ที่ฟองน้ำที่เขาให้มาเนี่ย แตะสีดำ ทาเข้าไปตรงแนวขอบตา แล้วก็เน้นหนักบริเวณหางตานิดนึงค่ะ เป็น smoky eye แบบที่เราจะคัดหน้าตานิดๆ สำหรับขอบตาล่างนะคะ เธอใช้สีเงินทาตั้งแต่หัวตาจนถึงหางตาเลย จากนั้นตรงหางตานะคะ ใช้สีดำ blend จากหางตาบนเข้ามา และสุดท้ายนะคะ เพิ่มมิติตรงหัวตาด้วยการใช้อายแชโดว์สีขาวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ จะใช้ปากกาเขียนขอบตานะคะ BSC Diva Extra Sharp Eyeliner Pen ค่ะ ตรงหางตา ลากให้ตวัดขึ้นเล็กน้อย จากนั้นนะคะ ทำการดัดขนตา ไซจะติดขนตาปลอมช่วยนะคะ โดยไซจะเลือกขนตาปลอมเนี่ยเป็นลักษณะไขว้ๆแล้วก็ปลายฟูๆแบบนี้นะคะ เมื่อติดขนตาปลอมแล้วนะคะ จะทำการปัดทับด้วยมาสคาร่านะคะ ตัวนี้เลยคือ BSC Volume and Curl Mascara นะคะ สำหรับขนตาสั้นและขนตาตก ใส่ครบสูตรเลยทั้งสั้นทั้งตก ปัดทับตัวขนตาปลอมได้เลยนะคะ จะทำให้ขนตาปลอมกับจริงเนี่ยกลืนกันดูเป็นธรรมชาติ แต่งตาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะทำการปัดแก้มโดยเขามีสองสีนะคะ เป็นโทนชมพูเข้ม แล้วก็เป็นโทนชมพูอ่อนนะคะ โดยใส่จะใช้ผสมสองสีเลย ขั้นแรกนะคะ ปัดตรงสีชมพูเข้ม แล้วก็ทาบริเวณโหนกแก้ม เสร็จแล้วนะคะ ก็ไล่เฉดลงมาด้วยโทนสีชมพูอ่อน ปัดบริเวณหน้าพวงแก้ม ยิ้มค่ะ แล้วก็นี่บริเวณที่นูนขึ้นตรงนี้นะคะ การปัดสองเฉดเนี่ยจะทำให้หน้าเราดูมีมิติกว่า เสร็จแล้วนะคะ ก็ขอ shading สร้างกรอบหน้านิดนึงนะคะ ก็สามารถใช้เป็นแป้งเบอร์ที่เข้มกว่าในการ shading ได้นะคะ แถมเทคนิคของทรายนะคะ เราสามารถใช้อายแชโดว์สีขาวนี่แหละค่ะ เป็นตัวไฮไลท์เพิ่มมิติได้ แตะเบาๆที่สันจมูกค่ะ เหนือมุมปากเล็กน้อย ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ทาปากทรายจะเลือกใช้การผสมสีเอานะคะ โดยใช้สีชมพูสดสองช่องนี้ผสมกัน แล้วก็ทาที่บริเวณปากด้านในนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใช้สีชมพูอ่อนช่องนี้ทาบริเวณขอบปากด้านนอกแล้วเบลนให้เข้ากันค่ะ ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองปากหนานะคะ หรือว่าปากอิ่มมากเกินไปอย่างทรายเนี่ย พอทาเรียบร้อยแล้วนะคะทรายก็จะใช้กระดาษทิชชู่นะคะ ซับเบาๆหนึ่งทีนะคะ ให้ความเงาความมันของตัวลิปเนี่ยมันออกไปนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ เก็บขอบปากนิดนึง ก็คือไม่ให้ขอบปากเนี่ยมันดูคมดูหนาอิ่มมากนักนะคะ อ่ะปากเราก็จะดูบางลงนะคะ แต่ว่าก็ยังมีความอิ่มของเนื้อปากอยู่เหมือนเดิมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับลุคนี้นะคะ ดูเป็นสาวมีออร่ากับ Smoky Eye เซ็กซี่เล็กๆ ชอบไหมเอ่ย ก็หวังว่าจะดูออร่ากับเขานะ จริงๆ ถ้าเราอยากมีออร่านะคะ เมคอัพเนี่ยช่วยได้ส่วนหนึ่ง แต่ก็ต้องบำรุงผิวให้สวยด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจสาวๆกันค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณ BSC นะคะ ที่ส่งผลิตภัณฑ์ทั้งหมดมาให้ทรายทดลอง แล้วก็ได้ create ลุคนี้ออกมาแชร์ให้เพื่อนๆชมกัน แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย